อันนี้คือบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ช่วงก่อนหัวค่ำนะครับ ลงหลังจากที่ลงมาจากภูหลวงเสร็จแล้วนะครับ วัดภูหลวงนะครับ ลงมาจากวัดภูหลวง ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็มีประชาชนมาเยอะแล้วครับ มีกัปตันดัมซิ่งนะครับ สวัสดีครับผม ก็มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดู สิ่งของให้กับคุณพ่อก่อนนะครับ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ นะครับ มี เอฟ ซี มาถ่ายรูปกับป้าแต๋นนะครับ อืม โอเคครับ อันนี้ก็ภาพบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี มานะครับ เนี่ยเดี๋ยว เราดูก่อนนะครับ โอเค ภาพบรรยากาศนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ